สวัสดีครับผม ช่างด้นมาแล้วครับผม มาดักหนูครับผม หมายที่ ผมมาดูไว้แล้วก็ ดักไว้ครั้งที่แล้วไม่ได้ตัวครับผม ซ้ำหมายครับผม ต้องรีบดักครับผม วันนี้ ห้าโมงเกือบหกโมงแล้วครับผม ด่านนู้นฝนตกแล้วครับผม มีลุงกินน้ำด้วย ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับในกล่อง นะครับเริ่มดักกันเลยครับผม เอาละครับผม ตอนนี้ผมดักไว้ หมายแถวนี้ผมดักไว้สี่หลังนะครับผม ต้องรีบดักครับผมเผื่อฝนตก เดี๋ยวฝนจะตกก่อนครับผม มาวัดดวงกันคืนนี้ครับผมว่าจะหมานหรือเปล่า หมายเดิมผมว่าจะลองเดินดูอีก ดักอีกสักหลังสองหลังครับผม โอเคครับรอลุ้นกันครับผม ครับผม ก็ดักเสร็จหมดแล้วนะครับผม สิบหลังนะครับผม เร่งเกือบตายครับผม เหนื่อยครับแล้วฝนมันก็ได้หายไปแล้วครับผมฝนไม่ตกแน่นอนครับคืนนี้ รอลุ้นพรุ่งนี้เช้าครับผมว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับ ตอนนี้ผมขอตัวกลับบ้านก่อนครับผม หกโมงกว่าแล้วครับผมแต่ยังไม่มืดครับ โอเคครับผมรอติดตาม ลุ้นพรุ่งนี้เลยครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้มาเก็บกับดักตอนเช้าครับผม ไม่รู้จะมีตัวติดหรือเปล่าครับเพราะว่าเมื่อคืน ผมนึกว่าแต่จะไม่ตกนะครับผมฝน ก็ตกอยู่ดีครับแต่ก็ตกไม่แรงครับ มาลุ้นกันตอนเช้าครับผม ว่า จะหมานหรือเปล่าครับ ใครเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ไป ลุยกันเลยครับผม หลังแรกครับ กับดักทำงานนะครับผม แต่ไม่ได้ตัวเหมือนเดิมครับ รอลุ้นหลังต่อไปครับ หลังต่อมาครับผม ฝนตกใส่เมื่อคืนครับ ไม่มีอะไรมากินเลยครับผม คงต้องเว้นไว้ หลายๆวันครับผม แล้วค่อยมาดักใหม่ครับ ตรงนี้ผมดักไว้ตรงที่มัน ขุดดินออกมาครับผมไม่รู้ว่าจะมี อะไรมาหรือเปล่าไม่มีครับผม นะครับ มันน่าจะต้องดัก เข้าไปลึกกว่านี้ครับผม อันนี้ผมดักไว้ตรงไหนเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงครับ อันนี้เหยื่อหายหมดครับผม แต่กลับไม่ดีดครับ เป็นไปได้ยังไงครับผม น่าจะเป็นหนู น้อยครับ คาดว่าจะเป็นหนูน้อยครับ โอเคครับหลังต่อไปเลยครับ หลังต่อมาครับผม กลับทำงานครับ แล้วไปทางไหนเอ่ย กลับผม โดนลากมานี่เลยครับผม ไม่รู้จะได้ตัวไหมไม่ได้ครับหลุดครับ น่าเสียดายครับผม เอ๊ะมันลากเข้ามาทางในนี่ครับ น่าเสียดายครับ หลุดครับผม อีกหนึ่งหลังครับผม โอ้ หลังนี้มีตัวครับผม ยังไม่ตายเลยครับ นะครับนะครับ อย่าหลุดนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าหนีบตรงไหนด้วยครับ หลบเข้าไปข้างในแล้วครับผม อ๋อ หนีบคอครับผม อึ๊บ หนีบตัวเลยครับผมนี่ครับ หมานะครับผม หนึ่งแต้มสวยๆครับ จะได้อันเมื่อกี้หลุดครับผม แต่ก็มาได้ตัวนี้ โอเคครับผมขอจัดการก่อนครับ นี่ครับผม ไซส์สวยๆหนึ่งแต้มครับผม อย่างน้อยก็มีหนึ่งแต้มครับผมวันนี้ โอเคครับเหลืออีกสามหลังครับผม แต่คนละที่ครับต้องขับรถไป หลังสุดท้ายครับผม กลับไม่ดีครับผมแต่ว่าหนู มาคุยเอา เหยื่อไปกินหมดครับผม นะครับรอยมันขุดดินคุยหมดเลยครับ แต่กลับไม่ดีด โอเคครับค่อยไปสรุปกันที่รถครับ โอเคครับผม สรุปก็ได้หนูมาหนึ่งตัว ไซส์งามๆเลยครับผม ก็ยังทำงานได้ผลอยู่นะครับผมเหยื่อข้าวเปลือกครับ พอได้ ทำกับข้าวครับผมพอได้ย่างครับ โอเคครับผมถ้าใครมา เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องวิถีช่างด้นด้วยครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ